สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องของยายสำราญย่านผัวนะคะ จะพาเพื่อนๆ มาดูการขูดเนื้อปลาตองกรายค่ะ ทุกคนค่ะ แล่เนื้อขูดเนื้อปลาตองกรายเนาะ ขออนุญาตให้เพื่อนๆ ดูนะคะ โดยบัดดี้ของเรานี่แหละกำลังทำอยู่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวให้เราจะนั่งให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆ ดู <laughs> เชื่อว่าใครๆ คนส่วนมากก็ทำเป็นแหละค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราขายปลาเนาะ แล้วก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้เพื่อนดูไง เราเชื่อว่าเพื่อนๆ ทำเป็นค่ะ แต่ว่าเราก็จะขอทำในรูปแบบของเราเนาะ จะเรียกว่าคอนเทนต์ก็ได้ จะเรียกไม่ใช่คอนเทนต์ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราขูดเนื้อปลาตองกรายเพื่อที่จะจำหน่ายนะคะทุกคนค่ะ <laughs> คนหาปลาหามาให้เราค่ะ วันนี้ได้ประมาณ 20 กิโลค่ะ เราก็จะค่อยๆ ทำ ค่อยๆ แล่ ค่อยๆ ขูดนะคะ เพราะว่ามันก็ใช้เวลาอยู่ในการทำแต่ละตัว แล้วก็ใช้เวลากว่าจะเสร็จแต่ละตัวเนาะ <laughs> อาจจะค่อยๆ ขูดค่ะ นี่แล่ออกมาแล้วค่ะ เป็นเนื้อๆ ได้แต่เนื้อๆ เลยนะคะ แล่ออกมาแล้วค่ะ สวยๆ อย่างนี้แหละค่ะ ปลาตองกรายค่ะเพื่อนๆ ก็จะค่อยๆ ขูดค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆ ดูไปพร้อมกับเราเนาะว่า เอ๊ะ กว่าจะได้เนื้อปลาตองเป็นก้อนๆ เป็นปั้นที่เอามาขายให้เพื่อนๆ ให้ลูกค้าได้ใช้ไปประกอบอาหารนี่เราทำยังไงบ้างเนาะ <laughs> เชื่อว่าใครๆ ส่วนมากค่ะ เกือบจะทุกคนทำเป็นค่ะ ง่ายๆ ค่ะ ทำง่ายๆ ค่ะ ค่อยๆ ขูดเนาะ <laughs> หลังจากที่ผ่าออกแล้วเนาะ ผ่าออกแล้วเราก็ค่อยๆ ใช้ช้อนเนี่ยค่ะ ใช้ช้อนขูดค่ะ แต่บางคนเขาก็มีวิธีการทำที่ต่างกว่านี้ก็มีค่ะ แต่ว่าเราถนัดในแบบนี้เนาะ ก็ค่อยๆ ขูดค่อยๆ แซะนี่แหละค่ะ ถ้าเป็นปลาตองใหม่ๆ สดๆ ดิ้นๆ เนี่ยค่ะ สดๆ มากๆ อ่ะ มันจะขูดลำบากนะคะ มันจะขูดยากนะ เราจะต้องน็อกน้ำแข็งไว้สักคืนสองคืนค่ะ จะได้ขูดง่ายๆ ค่ะ ถ้าปลาสดๆ นี่เราไม่ทำ ผมว่าทำยากจริง <coughs> ทำยากแล้วก็เนื้อเขาจะแบบว่าไม่ฟูอ่ะ เราก็เลยไม่ค่อยนิยมทำปลาแบบว่าใหม่ๆ อ่ะ คืออันนี้ก็สดก็ใหม่ แต่ว่าเราต้องน็อกน้ำแข็งก่อนค่ะ ต้องฟรีซน้ำแข็งไว้ก่อน น็อกน้ำแข็งไว้ก่อนสักคืนสองคืนก็ได้ค่ะ จะได้ขูดง่ายๆ <laughs> จะค่อยๆ ทำอย่างนี้แหละค่ะ เนื้อล้วนๆ นะคะ เนื้อล้วนๆ ไม่มีการผสมแป้งผสมอะไรใดๆ ทั้งนั้นทั้งสิ้นนะคะ เนื้อล้วนๆ เราก็ค่อยๆ ทำค่ะ ค่อยๆ ขูดนะคะ ขูดออกซีกหนึ่งก่อนเนาะ นี่ค่ะ ค่อยๆ ขูด ค่อยๆ ทำอย่างนี้แหละ ใจเย็นๆ ค่ะ ข้อมือต้องแข็งแรงพอสมควรนะ <laughs> ข้อมือต้องแข็งแรงแล้วก็ใจเย็นพอสมควร ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ ค่อยๆขูดนะ เนื้อล้วนๆ เนื้อล้วนๆ ปลาตัวหนึ่งนี่ เราทำขูดเฉพาะเนื้อเนี่ย เวลาทำเสร็จแล้วจะได้เนื้อนิดเดียวนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันจะเสียไปที่หัวกระดูก แล้วก็ก้างค่ะ แล้วก็หนังปลานะคะ เสียไปเลย ไม่ได้ใช้เนาะ ได้เนื้อแค่นิดเดียว ขูดด้านนี้ก่อนก็ได้มั้งพี่ เอาตัวนี้ไปขูดก่อนได้ไหม ตัวนั้นพักก่อน แล้วเราจะขูดตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ไปขูดก่อนจ้า อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เพราะตัวนั้นมันก็ต้องใช้มีดแล่อีกข้างหนึ่งเนาะ เอาขูดเลย ขูดเลย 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 <laughs> ให้กำลังใจนะคะ เอาขูดเลย ขูดเลย เดี๋ยวดูหน้าคนขูดก่อนจะยิ้มไหม ดูนะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย ยิ้มรอหรือยัง คนขูด ยิ้มสิ ยิ้มสิ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ขูดไปด้วย ยิ้มไปด้วย ปลาจะได้อร่อยอร่อยค่ะ ค่อยๆทำนะจ๊ะ อาชีพพ่อค้าแม่ค้าขายปลาค่ะ ก็ต้องอย่างนี้แหละค่ะ บริการลูกค้าค่ะ คือมันปลาตัวใหญ่อะ ลูกค้าจะซื้อเป็นตัวเลย มันก็ยากนะ นอกจากว่าคนจะไปทำขายร้านอาหาร หรือว่าเอาไปจัดงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะใช้เป็นตัวใหญ่อยู่ แต่ว่ามันน้อยไงคะ มันก็น้อยไงคะ ส่วนมากก็คนซื้อไปกินเองอะ คนซื้อไปทำกับข้าวกินเอง เขาก็ใช้ไม่เยอะเนาะ เราก็จำเป็นต้องทำอย่างนี้แหละ ต้องขูดเนื้อขายค่ะ บางคนก็ไม่มีเวลาทำ คนก็ขูดไม่เป็น บางคนก็ขูดยากเนาะ เราก็ต้องขูดให้ลูกค้าค่ะ แต่ถ้าคนไปทำขายอะ เขาก็ต้องเอาไปเป็นตัวใหญ่ๆอย่างนี้แหละ เขาก็ไปขูดเองก็มีค่ะ เพราะว่าเขาก็จะได้ในราคาหนึ่ง ซึ่งเป็นราคาส่งเนาะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆทำอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะได้เป็นปลามาปั้น มาปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนให้ขายค่ะ <laughs> ขายไม่แพงนะคะ ทำเป็นก้อนเป็นก้อน ก้อนละ 20 บาทเองนะ <laughs> ก้อนละ 20 บาทเองค่ะ ถ้าขายเป็นกิโลนี่ก็โลนึงก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 250 ถึง 300 ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะได้ปลามาถูกมาแพงนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ปลาไม่ค่อยเยอะค่ะ ปลาน้อย เราได้ปลาตัวเป็นๆมาเนี่ย ราคาสูง เราก็ต้องอยู่ที่ 300 ถึงจะพอได้ทุนบ้างนะ กำไรเล็กน้อยค่ะ แต่ถ้าขาย 250 ขาย 200 นี่จะขาดทุนค่ะ เพราะว่าปลาตัวเป็นตัวน่ะ ราคามาแพงค่ะช่วงนี้ แต่ช่วงไหนปลาขึ้นเยอะๆ ปลามีเยอะๆ ซื้อปลามาโลละถูกๆอะ เราขายได้ค่ะ 200 250 จะขายได้ แต่ช่วงนี้ขายไม่ได้ค่ะ ราคา เป็นตัวมาสูง ก็เล่าให้ฟังเนาะ <laughs> ไหนลองปั้นเป็นก้อนๆ สิ ได้ประมาณแค่ไหน ก้อนละ 20 อ่ะ จะได้ประมาณแค่ไหนคะ ทำเป็นก้อนเป็นก้อนเหมือนจานนั่นแหละ ก้อนแล้วก็วาง ก้อนแล้วก็วางไว้ ใหญ่ไปไหมคะ ใหญ่ไปไหม เยอะไปนะ โอเค เอาวางลงสิ เออ ทำเป็นก้อน ทำเป็นก้อนเป็นก้อนให้ดูหน่อย ลูกค้าบางคนไม่รู้ เอ๊ะ ทำก้อนยังไง ก็ก้อนประมาณนี้แหละค่ะ ก้อนละ 20 บาท 20 บาท สามก้อน 50 <laughs> แต่ส่วนมากอะมันจะเป็นโปรนะ เจ็ดก้อน 100 เดี๋ยว เจ็ดก้อน 100 อยู่ประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะ ค่ะ ป้าเฟื่องเหรอคะ เอาปะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ไปละ ลูกค้าไปละ ลูกค้าไปละ เอาแค่นี้ก่อนค่ะ คร่าวๆ เนาะ คร่าวๆ จ้ะ